มียอดขายที่เยอะ เครนก็มีคุณภาพ ลูกค้าโทรมาถามนะเฮียนนท์ครับ มีเครนของ XCMG มือสองราคาย่อมเยาไหม หาไม่ได้นะครับ เพราะเครนใช้ดีลูกค้าไม่ถอด
อ่ารุ่นใหญ่สุดนี่คือรุ่นขนาดกี่ตันครับ
ตอนนี้มี
รุ่นไหนที่ว่าขายดีที่สุดครับ
จริงๆก็จะเป็นพวกห้าตันห้ากับหกตันห้า
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านนะครับ มาที่บริษัทอนุเครนสามโคกปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็เป็นงานครบรอบ สิบ ปีของอานนท์ XCMG นะครับ ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถบรรทุก มือสองนะครับ ตอนนี้อานนท์เครนเขาก็มีตัวรถบรรทุกมือสองที่ติดกับตัวเครนนะครับ พร้อมขายเลยนะ อย่างนี้นะครับ ซึ่งคนไทยก็ เรียกติดปากว่ารถเฮี๊ยบอ่า ประมาณนั้น อย่างคันนี้ก็จะเป็น Isuzu เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์นะครับ เป็นสิบล้อเพลาเดียวนะฮะ เป็นกระบะคาโก้ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์เสริมก็คือเครน อันนี้ก็จะเป็น อานนท์ XCMG เอ หกห้าศูนย์ พิกัดการยกก็ตามชื่อรุ่นเลยครับ เอ หกห้าศูนย์ ก็คือ หก ตันครึ่ง หกพันห้าร้อย โลทุกคน เครนป้ายแดงเลยนะครับ ดู ทรงนะครับ ตอนยืดบูมแบบสุดๆเลยเต็มแม็กนะฮะ โอ้โห นี่ สูงมากเลยนะ สูงมาก ยาวเลยครับ คันนี้ก็เป็น Isuzu เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ แปลงหน้าจิก้าครับ โอ้โห จัดเต็มเลย รอจัดทุกคน ช่วงล่างเบรกแห้งด้วย ไม่น่าใช่ สองสี่แล้วมั้งเนี่ย สามร้อยแล้วมั้ง เนี่ยดูการ ยึดตัวเครนนะครับ กับตัวแชสซีนะ เนี่ยครับ ดามนะครับ จัดทรงรับเลิบอะไรอย่างดีเลย แข็งแรงเลยนะ เห็นบางคันนะครับทำรับไม่ดีนะ ไม่ใช่ที่นี่นะ คือที่อื่นก็ส่งผลเสียกับภาษี แต่ว่าที่เนี้ยคือตามเนื้องานที่ผมเห็นเนี่ยคือทำได้แข็งแรงมาก ดามเดิมอะไรมาตรฐานมาก อ่า นี่นะครับ ใหม่ป้ายแดงนะครับ ใหม่ป้ายแดง อานนท์ XCMG
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นงานครบรอบ สิบ ปี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานครบรอบ อานนท์ XCMG ค่ะฉลองครบรอบ
ครับ
สิบ ปีที่เราขายมาในประเทศไทยนะคะ เป็นเจ้าแรกเลยที่ขายแบรนด์ตัวนี้มาค่ะ
แน่นอนว่าถ้าคิดถึงเครนติดน้ำมันทุกต้องคิดถึงอานนท์ XCMG
แน่นอน
แน่นอนเนี่ย
ถ้าเป็นแบรนด์นี้นะคะ ก็ต้องนึกถึงอานนท์เพราะว่าเรามีทีมงานมีอะไหล่คอยบริการลูกค้าตลอดระยะเวลา สิบ ปี การันตีมาแล้วค่ะว่าเรามีศูนย์บริการดูแลลูกค้าอยู่เบื้องหลังด้วยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มี
อืม
warranty เพิ่มอ่าจาก
ครับ
สิบสอง เดือนเป็น สิบแปด เดือน
สิบแปดเดือน
อ่าปีครึ่งครับผม
อืมปีครึ่ง
อ่าปีครึ่งครับ
โหถือว่าเยอะมาก ก็คือที่นี่ขายพร้อมดูแลหลังการขายครบครันเลย
ครบเลยครับ
เรื่องอะไรไม่ต้องกลัวมีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
แน่นอน
ขายมาสิบปีแล้ว
ใช่
ไม่มีไม่ได้
แล้ววันนี้ก็เห็นว่าในงานมีส่วนลดด้วยใช่ไหมครับตัวเครน
ใช่ค่ะก็ส่วนลดเฉพาะในงาน เพราะว่าเราเนี่ยก็โฆษณาทางเพจ
ครับ
ชื่อเพจว่า Facebook นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ชื่ออานนท์เคน Family
ครับ
ก็โฆษณาลงในเพจค่ะ เวลาเรามีโปรโมชั่นหรืออ่าส่วนลดต่างๆ เนี่ย
ครับ
เราก็จะโฆษณาผ่าน Facebook ด้วยค่ะ วันนี้ส่วนลดถึงหนึ่งแสนบาท
อืม
จะมาเลย
เลย สิบปีมีครั้งเดียว
สิบปีมีครั้งเดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
ลดสูงสุดหนึ่งแสนบาทวันนี้
ใช่ค่ะ
แล้ว ขอถามหน่อยครับว่ารุ่นไหนที่ว่าขายดีที่สุดครับ
จริงๆ ก็จะเป็นพวกห้าตันห้ากับหกตันห้าค่ะ
อ๋อ
ก็ใครที่เป็นพี่ใหญ่สายยกงานหนักมือโถก็จะเป็นห้าตันห้ากับหกตันห้า
ก็จะเป็น อ่าฮะแล้ว
อืม
ก็มีตัวชูโรงตัวใหม่ก็ปีนี้ขายดีมากปีที่ผ่านมาแปดตันด้านในครับอ่าจะเป็นตัวนี้
แปดตัน อืม
แปดตันตัวนี้ขายดีมากครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
อ๋อขายดีมากเลย แบบนี้นี่ส่วนใหญ่เขาจะติดกับรถแบบไหนครับ
ติดกับสิบล้อครับสิบล้อสองล้อขึ้นไปอ่าแล้วก็ถ้าอยากได้ยกน้ำหนักดีๆก็จะเป็น
สิบล้อ อ๋อ
ทำขาหลังเพิ่ม ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลดหนึ่งแสนบาทหรือฟรีขาหลัง
อ๋อ ขาหลัง ครับ ฟรีขาหลัง
อ่าฟรีขาหลังให้เลยครับ
อ่า รุ่นใหญ่สุดนี่คือรุ่นขนาดกี่ตันครับ
ตอนนี้มีสิบตันแล้วก็สิบสองตันอ่ามีสิบสองตันที่ยกขึ้นสิบล้อได้กำลังดีครับ
สิบตัน โอ้ อืมสูงสุดสิบสองตันนะ
อ่า
สุดยอดมาก
ใช่ครับ สองตัน
เรื่องราคาก็สามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรเลยนะครับนะ
เบอร์โทรเลยครับผมได้เลย
อ่าประมาณนี้ เป็นไงทุกคน สูงสุด สิบสอง ตันนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลย อ่า ตามเบอร์โทรไว้เลยนะครับ อานนท์ XCMG นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอตัว สิบ ตันเนาะ ตามไซส์นะครับของตัวเครนนะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่นเล็กๆที่เราเห็นมาเมื่อกี้เนาะ โอ้โห นี่ทุกคน ขนาด สิบ ตันนะครับ โอ้โห ตัวเอวนะ ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นตัวขาค้ำนะครับ เรื่องอะไรไม่ต้องกลัว มีนะทุกคน แน่นอนว่าที่นี่เขาแบบตึงอยู่แล้วฮะในวงการเครน นะ ถ้าพูดถึงเรื่องเครนติดรถบรรทุกนะผมว่าหลายคนต้องคิดถึงที่นี่แหละครับ อานนท์ XCMG เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นอื่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ ลองลงมาเล็กลงมานะครับ อานนท์ XCMG เอ แปดร้อย นะครับ เอ แปดศูนย์ศูนย์ เอ ห้าห้าศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นขนาด ห้าตันครึ่งนะครับ เมื่อถอดจากรถบรรทุกหรือว่ายังไม่ใส่เนาะ อันนี้ก็พร้อมใส่รถบรรทุกเลย นะครับ ก็เมื่อเอามาวางตั้งก็ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการแบบความสดใหม่นะครับนี่ครับบอกเลยว่าเครนสเปคนี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ อู่อานนท์เคนหรือว่าอานนท์ XCMG ปีนี้นะครับ ก็ดำเนินธุรกิจมาร่วม สิบ กว่าปีแล้วครับ ชื่อนี้นะบอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยู่ในวงการรถเฮี๊ยบ หรือว่ารถบรรทุกติดเครนเนี่ยต้องคุ้นหูคุ้นชื่อนี้เป็นอย่างดีแน่นอน ที่นี่จำหน่ายเครนใหม่ป้ายแดงแบรนด์อานนท์ XCMG หรือ เครนมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Unic หรือ Tadano นะครับ ที่นี่ก็จำหน่ายเครนใหม่พร้อม warranty หลังการขายปีครึ่งเชียวนะตอนนี้ แล้วในงานนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆครับ เพราะว่างานนี้มีส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนลดพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะ แล้วก็กิจกรรมในงานวันนี้นะครับ ก็จะมีซุ้มยิงปืน ซุ้มปาโป่งนะครับ โอ้อันนี้ feel งานวัดเลย แล้วก็ตกกลางคืนนะครับ มีการแสดงจากวงดนตรีฟิวเจอร์แบนด์แล้วในช่วงสุดท้ายของงานนะครับ ก็จะมีการแสดงจากคุณเจจิตรินด้วย อันนี้ศิลปินดังที่หลายท่านรู้จักนะ บอกเลยว่างานนี้นี่ happy มากๆเลยครับ มาเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตอนค่ำคืนกันนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานฉลองครบรอบ สิบ ปี อานนท์ XCMG Thailand ค่ะ และก็วันนี้นะคะเพื่อเป็นการการขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ ที่ให้ความรักและความไว้วางใจนะคะ เราขอมอบความสุขและความสนุกสนานแด่ทุกท่าน พร้อมกับกันกับของรางวัลนะคะ อีกเยอะแยะมากมายภายในค่ำคืนนี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปมอบของรางวัลกันนะคะ วันนี้งานในวันนี้ค่ะบอกเลยว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีประธานเปิดงานของเราในวันนี้ค่ะ จากทางบริษัทนะคะ XCMG Thailand จำกัดค่ะ ดิฉันกราบขอเรียนเชิญคุณหลัวเซิงฮุยค่ะ ผู้จัดการทั่วไปประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกขึ้นมากล่าวเปิดงานเวทีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
Dear คุณ Ano, คุณ Ann, คุณ Sompu, dear friends, สวัสดีครับ
เรียนคุณอานนท์คุณแอนคุณสมพงษ์และผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีครับ
今天是一个非常特别的日子，我感到无比的高兴，能够站在这里，与各位一同庆祝 X M G and Arnaud 合作十周年。
สวัสดีปีใหม่และขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขในอนาคต ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกทีได้ไหมคะ
ครับก็ กราบ ขอบคุณนะฮะ ทุกคนเลยที่มาร่วมงานกันในวันนี้ทั้งลูกค้า บริษัท XCMG แล้วก็ญาติพี่น้อง วันนี้มีความสุขมากครับก็วันนี้มากันครบมีความสุขมาก แล้วสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยวันนี้ถ้าไม่มีบริษัท XCMG คงไม่มีงานใหญ่แบบนี้ นะฮะ เพราะบริษัท XCMG ที่ทำให้อู่อานนท์เคน มียอดขายที่เยอะ เครนก็มีคุณภาพ แข็งแรงแล้วก็สู่สู่ตลาดเมืองไทยอย่างมั่นคง นะฮะ ตอนนี้นะมือสองเราขายมาสิบปีมือสอง XCMG แบรนด์อานนท์ แทบไม่มีเลยนั่นคือหมายความว่าลูกค้าใช้ดีแล้วไม่ถอด ลูกค้าโทรมาถามนะเฮียนนท์ครับ มีเครนของ XCMG มือสองราคาย่อมเยาไหม หาไม่ได้นะครับ เพราะเครนใช้ดีลูกค้าไม่ถอด นะฮะ ทุกวันนี้แทบจะไม่ต้องโฆษณามากเพราะว่าติดตลาดแล้ว คือแค่มองตาเขาก็มาจำแล้ว นะฮะขอขอบคุณบริษัท XCMG ที่ผลิตเครนคุณภาพให้กับอานนท์เครนขอตบมือด้วยครับ ครับก็ลูกค้าที่มาในวันนี้ เอ่ยชื่อไม่หมดนะเพราะมาเยอะมาก ถ้า ต้นตำรับเลยนะรุ่นหนึ่งเขาเรียกว่าวัดระฆังก็มีพวกคุณโก้คุณอาร์ตนะ รอนมันนี่เฮียง้วนอะไรเงี้ยแต่เอ่ยไม่หมดถ้าเอ่ยหมดยันเช้านะฮะ แต่โก้อาร์ตเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งวัดระฆังเลย เครนหกตันห้ายกเก้าตัน พระเจ้าช่วยทำได้ไงก็ไม่รู้ทั้งโก้ทั้งอาร์ตเก่งมาก ขอตบตบมือวัดระฆังรุ่นหนึ่งนะครับคุณโก้คุณอาร์ตครับ พบกับลูกสาวได้ในอนาคต ลูกสาวก็จะดู ดู ดูดูแลอู่แทนนะเหมือนเหมือนแบบเหมือนคุณนุ้งอิงอ่ะ เราก็เปรียบเหมือนนายกทักษิณ อ่าแอบดูแอบ control อยู่ข้างหลัง เออ โอเคไหมน้องแอนโอเคไหม อ่ะ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะคุณอานนท์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวนั่งพักด้านล่างนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราต่อไปค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะคุณแอนค่ะอานนท์เครนนะคะขึ้นมากล่าวขอบคุณคุณลูกค้าสเล็กขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สาวสวยของเรานะคะอย่างที่คุณอานนท์ได้บอกไปนะคะว่าจะเกษียณแล้วแล้วก็ส่งต่อนะคะให้คุณแอนนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะกับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะบริษัท XCMG China ที่เล็งเห็นศักยภาพของอู่อานนท์เครนนะคะทำให้เรา วัยรุ่นสายยกนะคะ คนไทยสายยกทุกคนได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ได้มีเครนดีๆใช้นะคะ ภายใต้สโลแกนคำว่าอึดถึกทนต้องอานนท์ XCMG นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ XCMG China ด้วยที่เล็งเห็นศักยภาพของเราตอน อของเราของอู่เรานะคะ อู่อานนท์เครนอันดับที่สองก็อยากจะขอบคุณเฮียอานนท์นะคะ แล้วก็ขอบคุณพนักงานทุกคนที่ร่วมกันพัฒนาร่วมกันปรับปรุง ร่วมกันสู้จนมีทุกวันนี้นะคะอานนท์ เอส ซี ฉลองครบรอบสิบปี และที่สำคัญนะคะจะขาดไปไม่ได้เลยค่ะ แขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ในวันนี้นะคะ ก็คือลูกค้าของแอน ลูกค้าคนสำคัญจะ ขาดไปไม่ได้เลย ก็คือลูกค้าที่นั่งอยู่ในงานวันนี้ และลูกค้าที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ทุกคนคือผู้มี พระคุณกับอู่เรามาก ถ้าไม่มีลูกค้านะคะ ก็ไม่มีอู่อานนท์เครนในวันนี้ ฉะนั้นแอนขอขอบคุณจากหัวใจที่ยังคงรัก ยังคงเอ็นดู ยังคงเมตตาพวกเราอยู่ ก็ขอ ลูกค้าทุกท่านนะคะ สนับสนุนพวกเราในปีต่อๆไปด้วย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เดินทางมาถึง สิบ ปีในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แอนด้วยนะคะ part ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลออนไลน์นะคะ ที่วันนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่าน ลูกค้าบางท่านอาจจะเดินทางมาไม่ได้นะคะ แล้วก็มีลูกค้าที่ร่วมอยู่ในงานค่ะ เดี๋ยวเราจะจับรางวัลนะคะ ลูกค้าที่อยู่ภายในงานกันก่อนเลยแล้วกันเนาะเป็นรางวัลนะคะรถจักรยานยนต์หนึ่งคันไหนใครอยากได้ขอเสียงปรบมือหน่อย แล้วก็สร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้นค่ะใครตบมือขอให้ได้รางวัล อ่า และก็เดี๋ยวเรานะคะจะเรียนเชิญผู้ใหญ่นะคะมาจับรางวัลค่ะเดี๋ยวขอเชิญคุณหลัวนะคะผู้จัดการทั่วไปประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกค่ะมาจับรางวัลแรกของเราในค่ำคืนนี้กันเลยค่ะรางวัลแรกของเรานะคะจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะเชิญคุณหลัวเลยค่ะขอเสียงปรบมือคุณหลัวด้วยค่ะ รางวัลเป็นรถจักรยานยนต์นะคะหนึ่งรางวัล ผู้โชคดีท่านแรกค่ะกับรางวัลแรกในค่ำคืนนี้นะคะหมายเลข หนึ่งหก สามหรือไฟดีคะ
หนึ่งหนึ่งหกสาม
น่ารักอ่ะนะคะหนึ่งหกสามค่ะคุณชื่อ P R A N A Crane ค่ะคุณอาร์ตนะคะพี่อาร์ตค่ะพี่อาร์ตนะคะ A N A Crane ค่ะพี่อาร์ตค่ะอยู่ไหนเอ่ย พี่อาร์ตค่ะเชิญเลยค่ะนี่ อ่า พี่อาร์ตนะคะพี่อาร์ตนั่นเองค่ะนี่อยู่ด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยว อ่า ได้รางวัลแรกในค่ำคืนนี้เลยนะคะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะคันนี้เลย วู้ เป็น Honda นะคะ Honda Wave อ่า รางวัลสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งรางวัลค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานของเรานะคะนำรถนะคะไปส่งให้พี่อาร์ตก่อนนะได้แก่คุณ คุ คุณโก้ค่ะ คุณโก้พีรพัฒน์เคนค่ะ หมายเลขหนึ่งหกสองค่ะ หนึ่งหกสองค่ะ คุณโก้ค่ะ คุณโก้พีรพัฒน์เครนค่ะ อยู่ไหมคะ ได้รางวัลเป็นสร้อยคอทองคำค่ะ คุณโก้อยู่ไหนเอ่ยอ่ะคุณโก้ด้านนี้ใช่ไหมคะ เป็น ตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทน
Three, two, one.
ครับ สวัสดีครับ ผมเวียครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายซ่อมครับ จะอายุงาน เจ็ด ปีครับ ย่าง แปด ปีแล้ว ตอนที่เข้ามาอยู่อานนท์เจ้านายเป็นคนใจดีมากครับ เจ้านายดูสปอร์ต แล้วก็ใจดีกับลูกน้องมากๆ ตั้งแต่เจ้านายสร้างคิงคองมา ก็ใช้งานผมไม่หยุดไม่หย่อนเลย จนเจ้านายวันนี้มีปลาฉลามแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ปีนี้เจ้านายครบรอบ หกสิบ ปีแล้ว ขอให้เจ้านาย อายุยืนแล้วก็สุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกน้องตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมช่างโจ้ครับ เอ่ออยู่แผนกเก็บรถครับ เก็บรถส่งรถเช็ครถส่งลูกค้าครับ สำหรับปีใหม่นี้ครบรอบหกสิบปีเจ้านาย ผมขออวยพรให้เจ้านายมีความสุข มีความเจริญ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมช่างแป้งอยู่อู่อานนท์ มาสิบเจ็ดปี ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบเจ้านาย ก็ขอให้เจ้านายมีความสุข ขอให้เจ้านายดูแลลูกน้องนี้ตลอดไปหลายๆปี
พวกเราออฟฟิศอานนท์เคค่ะ วันนี้นะคะขอให้เจ้านายมีความสุขมากๆค่ะ และขอให้เจ้านายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานให้ลูกน้องแบบนี้ไปนานๆ และที่สำคัญขอให้ในทุกๆวันของเจ้านาย มีแต่รอยยิ้มค่ะ Happy Birthday
ในนั้นที่ตอนสาวๆอยู่ข้าวตาคงสนใจ ฉันจะเล่าเล่าตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้ตาพอดี พอตุ่มตรงแต่งองค์เลือนขา